สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้อง ไปหาปูหาปลาหายามตอกยามโต่งก่อนพี่น้องเอ้ย มา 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 แม่น หากะออกแต่คอกหมู สบายดีแม่มินนี่
แดงล่ะ สบายดีพี่น้อง ฮวงแดงเลย คันบ่คาฝนนี่
โอ้ย
เกี่ยวได้
<laughs> หมากมันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มันแดงแล้วนี่ หมากข้าวนะ เห็นบ่ ฮวงแดงแล้วนี่นะ ถ้ามันแดดนะ โอ้ย ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ข้าวหว่านแล้วนี่ก็บ่น้อยหน้าเนาะ โอ้ งามคือกันพี่น้องเอ้ย ปีหน้าเฮ็ดนาหว่านซะบ่เนี่ย
ผู้ดำก็บ่ได้ลื่นผู้ว่า
บ่ได้ลื่นกันเลยนี่
เบิ่งก็มันบ่ทันออกเนาะ แต่คือสิบ่ปานใด
เอามันขึ้นใหม่นี่เป็นตาสิบ่ได้กิน มันกองลังพี่น้องเอ้ย
โดยจะว่าให้ตุ๊กจะโตจะเบิกนะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงปลาจลอดจลอด
เดี๋ยวปลาดีดบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนั่นนี่ก่อนติซะเลย จะว่ามันแห้งแล้ว
กลาง
นี่นี่ ไฮ่นี่ เอ้า จับกล้องเนาะ นี่แวะเบิ่งไฮ่นี่ก่อน จะว่ามันบกแล้วบ่
มันสิอยู่โกนกลางอะนะ
เออ เดี๋ยวมาดีน้ำด้วย
อันหลักปลาเขานาลงเนี่ย มันสิมีสิได้บ่ ฝนบ่ตก ไฮ่นี่แล้วค่อยเอาวางอันลำแล้วใหม่ๆ นะ
น้อยอยู่นั่นน่ะ น้ำก็ใสๆ ใสๆ อันนั้นมีปลาน้ำต้องขุ่น อันนี้น้ำใสจริงๆ เลย มีปลาดอกลงไปเลย
ไปย่างไปเบิ่งไฮ่อัน
ไปย่างเลย
ไปซอยตัวอันว่ามันบกนั่นเด้อ
อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว
คันฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกได้
ตกก็สิตกห่างอยู่ที่เดือน 11 แหละ อีกสองสามมื้อก็เดือน 11 เดือน11หัวลุ่มตอง
แม่นเอาเอ้ย เออเรื่องใบไล่อะไร
<laughs>
เขาอ่าวกระซ้ำนี่แล้วบ่ทั้งเทิงนะ
ยัง
ยังอ่อนก็ดีบ่ เออใครอยู่ซะ เฮานี่โอ้ยสิพอดีเลยแหละนี่
โอ้ย
ก็จะออกภาษาได้ซ้ำ
อืม
เดียวก่อน
แม่น
ให้อีสานสิทธิ์เบ็ดคือเป็นอะไร
มัดทุ่งเลยเอาไว้ของเฮานะ
เออดีคือกันแล้วก็แล้ว
ใครอยู่ <laughs> ยันห้ามมันสิ
ว้ายมันจะบ่ได้รายกังรายกัก
เออ
เอากักเดียวแล้วจบเลย
ยันห้ามมันสิจะบอกโอ้ย
โอ้ยย่านแต่ตัวเดียวนะคนบ่เบิด
คือได้กล้วยงามใช่ปู
ฮะ
ได้กล้วย
โอ้ยซื้อน้ำมาทางนาง
โอ้ เท่าไรอันนี้ซ้ำเนี่ย
โอ้ยสิแพงอย่างนี้ 8,500 ซื้อเรา
เออ
เออ
โอ้ งามเลยเนาะ
ธรรมดาอยู่
อืม
งามไหนพอดีพอดีแง่ง
จะสิเรียกบ่ฮอดปานใดแหละ
<laughs> ลงอยู่บ่
หึคือจลัดจลัดอยู่
จริงฮะ เฮ้ย มันบ่เป็นละคมราคา
มันได้มันบืนลงอยู่บ่
จังหวะเบิ่งก่อน นี่บ่
ว่านก็ได้ปลาดุกน้อย3 ตัว
เออ
คำก็ลงมายาม
เออ
มันบืนลงกับเอียนตัวนึงเอาไปมันสิยา
เออ
เอียนเพิ่นอยาก
มีบ่อย
เออปลาคอกับปลาดุก ปลาคอตัวหนึงกับปลาดุกตัวหนึง
<laughs>
แน่มันเริ่มบืนลงแล้ว
อ่ะเมื่อวานนี่บ่ได้จักตัว
เนาะ
เออ
มันถ้าฝนบ่มาจะเถื่อนะกันฝนมาเลยอู้โลกปาน
บ่ได้เหลือจักตัวเนาะ
อลีรู้บ่ลีเขาว่า
หลุมบุญลงแล้วเนาะ
เอากระตามาหวดนี่มันสิบ่เต้นไปบ่อย
ตัวใหญ่แล้วปลาคอก็ได้
เกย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  เกยเกยเกย เกย
มันใช้ฝนตกขึ้นนี่ตกปานนั้นก็สิต้องแห้ง
ตกกระตาแล้ว
ผู้เลยป่า
สิแห้งก็บ่แห้งเนาะ เขาว่าโอ้ย เผามาเผามืดเนี่ยขอนผลเอ้ยวะ มาผักกึกกึกกักกักอยู่ เออ
สองโต
อ๋อ บักเทิกเจ้านั่นขายบดช้องบ่เอา
เออปล่อยไว้ท้องเลย
ได้อะไรทำเลย
โอ้ได้เท่าไหร่นะ
โอ้ยตัวละ10คนนี้นะ
โอ้
ใครอยู่ น้ำเบื่อนอยู่
แมนแมน
เอามือบังหน่อยเลยมันไม่โดนหรอก
มันเป็นราคาเนาะ ล้างเดี๋ยว
อยู่ที่
<laughs> เคยเลี้ยงผัดเนาะ
จะมาหา
เออ
ทำไม
เออ
ไผเนาะเออยามีแล้วว่ะ หาซื้อง่วนมาคุณไข่กวดแล้วเรามันถืออยู่แล้วอะ ช่วงราคามันถือซื้อง่วนมาคุณงัวเถิกเลย
ขายก็ถือคือกัน
มามันก็สิได้ลื่น มันน่วงหนามาเฮ้ยขวดเราอีกาลงก็จะตกใจหมด
คือกัน
บ่แม่นอีกาลงเดี๋ยวเฮ้ย
นี่ นี่ก็เห็น
ยังเห็นอยู่บ่ บ่ ไม่เอาปักเสีย
มันมีแล้วล้างเลย น้ำมันลด
มันบ่มีปลาสับไห้นะ
เอ้าไอ้เนี่ย
หึ
กบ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 
บ่
ปลาบ่ลงกบลง
น่ะเต้นอยู่ได้เลย
ตัวเริ่มเทิมเลยพี่น้องไง บักเอฟเอฟ ไปเรียกว่างูใช่ไหม
ผมสิแลนบ่
โอ้ยผมสิปบ กบกระลองเพราะกบเนาะไปสิว่างูว่าเขามาเนี่ย
เขายังไง จะเอายังมาใส่มันคือมางามมาทางนี้จ้ะ
นี่นะมันอันนั้น
น้ำโยนมาทางนี้บ่
มันอะไรเด้มันเป็นนองอันนี้ตะกี้นะโอ้ยแม่
มาลุ้นกันพี่น้องปีนี้มันสิได้จากสอบ ปีแล้วได้เท่าไรก็
90 ปลายวะ
98 92
มันเป็นรวมเขาหักได้ หักเขาเงี้ยออกเหลือ80 ปลายสอบเฮ้ย พอได้กินพี่น้องไอ้เขานำกัน
พอได้ป่น
พอบริซื้อมือ
เรืออันเผื่อเขาหักนะเรือ80ปลายบ่80ปลายลบ
นี่พี่น้องเด็กกบเอ้าคือหนีบไว้แค่นี้เลย
15 80ปลายลบ21เหลือ60
นี่พี่น้องกบใหญ่ มา
นี่ใส่
เอาอีปูก็มาพออีปู
ต้องจับแอวมันเป็นอามา
นี่ กบเก่าจ้ะเนี่ย ตัวเริ่มเทิมเลย
ยามมัน ส่งปลามันกบ
ยามตรงป่าประมาณกบพี่น้องไอ้มือนี่ มือก้อนน้ำมันปลาไหลมือนี่มันกบ เอาเมื่อให้ตาแม่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ปีกให้หนูน้อยต้มบ่หมอมักต้ม
อย่าหนีบเขาตีละอันนี้โอ้ย
เอาโค้งมันเฮ้ย
เนาะ รู้นะ
<laughs> เอา
หนีบมือเอา
เอาแต่โค้งมันนั่น
โตนปล่อยไปเนาะ ไป
กระปูก็เริ่มมันแล้วนะกินกระแสบใส่แกงใหม่นะ แสบแสบ ผ้าเช็ดโตผ้าเช็ดมือ
ติดมือชนโตพี่น้องเอ้ย
<laughs> หากออกจากของหมู
ฮะ
น้อยเอาไข่หมูแดงไปละวันบ่พอ
ไป
เอา
เออ โมเมนต์บ่เป็นคนไปส่ง มาลงมาลุมมาแล้ว
ปนแม่อีก5 บาท
โอ้
ไม่พี่
มันบ่เสมอนะเฮานี่เป็นอะไร ให้เดียวกันกับหมองงามหมองขี้ละพี่น้องเอ้ย
บ่เสมอจุด
เอ้าเพราะเขาเจ้าน่ะ แต่ละกกแต่ละกอแต่ละแจแต่ละมุมน่ะซ้ำกันหมด แม่พึ่งว่าเราสิเอาแนวน้ำเออทองนะ เขานะ
เขายัง
จักเขาอีหยังหากมันงามข้อยก็สิเอาน้ำเหล้าอยู่ พันมาใหม่
เราใส่จะเกลือเลย
ฮะ แล้วก็ใส่ปีเล็ก
นี่แหละ ปลาทอง
เออนี่
เออ
ท้องอิ่มนะ แม่พึ่งว่าเจ้าตัวเห็นอยู่บ่ว่าซั่น เห็นแล้วว่ะ
ไปยังเกลือ
เพิ่นถามเขาแล้วเพิ่นสิเอาแนวน้ำเหล้า เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะแดดออกมาแล้วบัดนี้
ให้สิเอา
สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปกไปสุขสุขคน
แนวของเจ้านี่ไปผากไว้นะปานิด
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า สบายดี